สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีทุกท่านนี่ละนะสิ่งที่มันสำคัญวันนี้เออนะ เออ ตอนนี้บัดนี้ ทนายประจำตระกูลก็หายด้วยบัดนี้นี่แหละครับที่ประประกาศตามหาคนหาย ไม่รู้เป็นตายร้ายดียังไง พี่แหม่มสวัสดีครับนะเออไม่รู้เป็นเป็นตายร้ายดียังไงนะจักตายจักยั่งล่ะครับพี่น้อง เอฟ ซี แล้วคนที่เป็นลูกความในนิทานเรื่องนี้มันเสียนั่นบอกครับ เออ ใจมันจะดีไหมล่ะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ใจตุ้มตุ้มต่อมต่อมแล้วครับตอนนี้ <laughs> ปกตินะ ปกติทนวยนี่นะเออทนวยคนนี้น่ะจะออกมาพูดตลอดนะ ไม่ว่าจะเป็นการไล่ขับรถก็ไล่นะครับ ก่อนขึ้นศาลก็ไล่นะครับนะ มันผิดแปลกครับ มันผิดแปลกตั้งแต่มีปัญหากัน ตอนนี้นะครับ แม่นอกไส้นะครับกำลังสร้างปัญหาให้ลูกมาโดยตลอดนะ เขาว่าหวังดีประสงค์ร้ายหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับนะ <laughs> เออหวังดีประสงค์ร้ายหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แล้วสิ่งที่สำคัญทีนี้ อ่า แล้วใครจะไปด้วยบัดนี้อ้าวญาติพี่น้องก็ไม่มีไม่มีใครเอา แล้วพ่อแม่ก็ไม่ได้สนแล้วทีนี้อ้าว อ่านะครับ คนข้างนอกก็คือคนข้างนอกนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะ เออเพื่อนกินหาง่าย แต่เพื่อนรู้ใจนานนานเจอ <laughs> เออนี่แหละครับคือปัญหามัน โอ้ยหาขวดสิเอ้ยเนาะยามสู่ไปม่วนคือบ่ส่วนกูจักเม็ดในหามึง <laughs> ยามส่วนกูไปสถานีนะ ยามส่วนกูไปเป็นพยานนะนะ เออยามส่วนกูไปศาลนะนะเออนะ ยามส่วนกูไปเนี่ยสิพากูไปเข้าคุกนี่นะ คือส่วนกูดีแท้ <laughs> มันก็น้อยใจแล้วมันบอกคนเนาะเออเอาคือผู้ส่วนเข้าไปน้ำแหน่ซะล่ะ อืม ยามสิไปศาลบ่ไปสถานีบ่ไปเป็นพยานบ่เนี่ยสิเข้าคุกเข้าตารางนั่นส่วนไปน้ำคักแท้เนาะ <laughs> มันก็น้อยใจไม่หลอกคนนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี และอีสังเขียวนี่ไม่ไปแน่นอนล่ะนี่ เออไม่ไปแน่นอนครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ <laughs> โอ้เอานี่ล่ะครับ อันนี้ละ คิดดูนะครับทีนี้นะ เออกระจิตกระใจที่จะขายของก็ไม่มีแล้ว แล้วพี่น้องเจอคดีแบบนี้คดีไม่ใช่คดีหมิ่นประมาทนะ อ่าแล้วท่านหัวหน้า คนรักป่าก็เข้ามาเม้นด้วย แปลงที่สองก็เร่งอยู่นะครับ ตอนนี้ไม่ได้เงียบนะเร่งอยู่นะครับ ตอนนี้นะ นะครับ แปลงแรกก็อ่วมวรไทยแล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะจะพูดให้ฟังคักๆนี่นะ แล้วก็บอกเจ้าของเดิมด้วยนะครับนะอย่าไปโกหกศาลอย่าไปให้การเท็จ มีโทษติดคุกนะเจ็ดปีนะ อ่าบางครั้งศาลถามมืออะอะอย่างนั้นอย่างนี้ไปไม่เป็นอีกซวยหมาอีกนะ อ่าต้องพูดความจริงบอกไว้เลยนะคนที่จะเป็นพยานให้อีนี่ก็แล้วแต่นะบอกไว้เลย นะ ถ้าไม่อยากติดคุก แล้วพอเกิดเรื่องเกิดราวมา ใครเดือดร้อนคนในครอบครัวเดือดร้อนนะ อ่านะครับไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะนี่นะ การให้การเท็จหรือ เอ่อโกหกศาลนี่มันไม่ใช่เรื่องที่ฉลาดเท่าไหร่นะ <laughs> เออมันไม่ใช่เรื่องที่ฉลาดเท่าไหร่นะ แล้วตอนนี้ก็แล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี นะใครจะกล้าไปด้วยล่ะใครจะกล้าไปเป็นพยานเอาแม้ลองเมืองแม่ครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ ลองดู ท่านอธิบดีก็สั่งการมาแล้ว สั่งการเข้มงวดเด็ดขาดเลยตอนนี้ทั่วประเทศเลยนะ อ่ามันเหมือนฟ้าประทานพรลงมาเลยนะเหมาะเจาะพอดีเลย นะ อ่า นะ ไอ้น้าไม่ไปไปซื้อ คะน้าหมูกรอบกับน้ำผลไม้ไปให้บอกฮะ เออนะต้องซื้อไปให้ด้วยนะอืมนะมันเป็นวันศุกร์ด้วยนะ <laughs> กลัววอนนอนคุกนี่นะ เออกลัววอนนอนคุกนี่นะที่พี่น้องพี่น้อง เอฟ ซี มีการขอเคลียร์หัวหน้า เขาจำเสียงได้นะอ่ามีการขอเคลียร์ด้วยนะปัญหามันนี่ อ่ามีการไปขอเคลียร์กับเขาด้วยแต่เขาไม่รับเคลียร์ไง เห็นไหมครับแต่เขาจำเสียงได้แต่เป็นเสียงผู้ชายไงครับ ตอนนี้ก็นั่งไม่ติดแหละครับโอ้ยลนลานแล้วครับจะไปหาตัวช่วยแล้วครับทีนี้ แต่ไม่มีเทวดาองค์ไหนช่วยได้ครับตอนนี้ อ่าตอนนี้ไม่มีเทวดาองค์ไหนช่วยได้ต้องไปพึ่งตุ๊กตา เออ ทำไมต้องไปพึ่งตุ๊กตาครับตอนนี้ วันดีคืนดีไม่เคยไปใกล้ไม่เคยไปหล่อเลย เออไม่เคยไปในจุดนั้นเลย นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ เออไปหาใครได้แหละทีนี้ใครจะช่วยได้ล่ะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะทีนี้ <laughs> นี่แหละครับสิ่งที่มันเศร้านะครับนะ อืมแต่เขาไม่รับเคลียร์ทีนี้นะมีเสียงผู้ชายเขาพูดว่านะ ไปขอเคลียร์กับเขาไปขอเจรจา นะ เออนี่แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ มัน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 มีที่ไปที่มาจริงๆอันนี้นะเขาไม่ได้พูดเอง นะ มันมีคนไปโทรไปคุยหา ว่าขอเคลียร์อย่างนั้นอย่างนี้ไงครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อืมก็เลยให้บักนี้บักหัวลูกนิมิตในนิทานในนี้โทรไปเคลียร์หรือเปล่ามันเป็นเสียงผู้ชาย อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อ่า แล้วสิ่งที่สำคัญทีนี้ท่านอธิบดีสั่งการมาลงมาทั่วประเทศเลยทีนี้ แปลงที่สองก็เร่งอยู่นะครับนะใจเย็นๆนะครับนะ มาเม้นเองนะครับพี่น้อง เอฟ ซี มาเม้นเอง อ่า โอ้ยความง่วงบ่ทันหายความควายเข้ามาแทรกอีกเลยเนาะมันนี้แล้วมาแปลงที่สอง <laughs> นี่แหละครับมันเป็นหนังคำสาบานแล้วรอดูนะครับนะถ้าวันนั้นปุ๊บ อ่าคนที่ไปกินเลี้ยงคนที่ไปกินเหล้าเมายาด้วยกันเนี่ยเขาจะมาช่วยไหมครับ แล้วญาติพี่น้องก็ไม่มีทีนี้เอาแล้วใครจะไปด้วยล่ะครับทีนี้ แล้ว ผม คิดไปเลยนะ <laughs> น้ำตาเช็ดหัวเข่าแน่นอนครับ อ่าน้ำตาเช็ดหัวเข่าแน่นอนครับนี่แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ ถ้าไม่มีญาติพี่น้องแล้วจะยังไงครับทีนี้พ่อแม่ นี่แหละครับ อวดดีอวดเก่งเป็นยังไงครับลบหลู่บุญคุณพ่อแม่เป็นยังไงครับทีนี้ อ่าเป็นยังไงแล้วบัดนี้ครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อ่ายิ่งทนวยประจำตระกูลออกมาเงียบแบบนี้นะยิ่งมีปัญหากันกับใครทีนี้ อ่าปัญหากับอีดากดำด้วยทีนี้แม่นอกไส้ก็สร้างปัญหาให้ หวังดีประสงค์ร้ายหรือเปล่านะครับพี่น้องก็ลองคิดดูนะ อ่าเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างคือแม่ รังสรรค์ให้ทั้งหมดนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคดีความอะไรก็แล้วแต่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี เออแม่ล้วนรังสรรค์ให้ทุกอย่างเลยนะให้ลูกได้คดีความ โอ้แม่แบบนี้ก็เจริญพรเนาะ เออคือจีดีคักดีแน่เนาะแม่แบบนี้เนาะ <laughs> หาคดีให้ลูก <laughs> เออนะเพราะจะชี้โพงให้ตลอดไง อันนี้เขาหมายความว่าอะไรครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อ่าอันนี้แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี มันจะมีความสุขมันไม่มีความสุขนะ อะ เทวดาก็ไม่ช่วยเอาช่วยบ่ได้แล้วครับจะไปช่วยจังไหนสั่งการมาเป็นแนนเอาเมืองแม่ครับ ตอนนี้เขาก็มีการนะการตั้งคณะกรรมการสอบอยู่แล้วนี่ใครจะมาช่วยใครล่ะทีนี้เอา ตัวเองก็ยังเอาไม่รอดแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี เออในนิทานเรื่องนี้น่ะนะ ชุดแรกก็มีการตั้งคณะกรรมการสอบแล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เขา อะไรครับเขียนหนังสือ อ่าหนังสือเรื่องอะไร ตรวจสอบวินงวินัยแล้ว นะครับพี่น้อง เอฟ ซี เรื่องมันก็เข้าส่วนกลางแล้วเขาก็ตั้งคณะกรรมการสอบเลย นี่แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ <laughs>